เข้าไทยตอนนี้ต้องลงทะเบียนอะไรไหม เสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่า สวัสดีครับออฟ GoNoGuide วีซ่า ก็ ออฟมีนะ ลิงก์รายละเอียดทั้งหมดนะครับ gonoguide dot com slash tm ดูตามหน้าจอนี้นะครับ มีบอกหมดทุกอย่าง แต่วันนี้จะสรุปก่อน ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม หกแปด นะครับ ชาวต่างชาติคือพาสปอร์ตต่างชาติทุกคน นะ ย้ำว่าทุกคน ไม่มีข้อยกเว้น ไม่เกี่ยวกับวีซ่า ว่าจะฟรีวีซ่าหรือวีซ่าท่องเที่ยว non-O อะไรก็ต้องลงทะเบียนหมดครับ ไม่เกี่ยวกับว่า ประเทศอะไรทุกประเทศ ไม่เกี่ยวกับวัย อายุมากอายุน้อย ไม่เกี่ยวกับเพศนะครับ ทุกคนลงทะเบียนหมด คนที่ไม่ต้องลงทะเบียนก็คือคนที่มีพาสปอร์ตไทย คนไทยเลยหรือว่า เพื่อนๆที่มีสองพาสปอร์ตและมีพาสปอร์ตไทยด้วย อันนี้ไม่ต้อง ครับ แล้วก็ การลงทะเบียนเนี่ยทำได้ล่วงหน้าไม่เกินสามวันก่อนเข้าไทย ฉะนั้นดูตั๋วเครื่องบินของเรา นับย้อนขึ้นไปสามวัน สมมุติจะเข้าไทยวันที่สี่ นั้นย้อนขึ้นไปสามวันก็คือวันที่หนึ่งลงทะเบียนได้นะครับ ลงก่อนล่วงหน้านานกว่านั้นไม่ได้ แล้วก็ลงทะเบียนหน้างานก็ได้ ลงเครื่องมาปุ๊บเขามี iPad ให้กด หรือเขามี คิว อาร์ ให้สแกนตอนเน็ตสนามบิน ยืนกดตรงนั้นเลย เพียงแต่ว่าก็จะเสียเวลาหน่อย แทนที่จะได้รีบไปเอากระเป๋าครับ ฉะนั้นทำมาก่อนล่วงหน้าจะดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องปริ้น ก็คือโชว์หน้าจอให้ตม.ดูได้เลย หรือเผลอๆเขามีข้อมูลอยู่แล้ว ครับ แล้วก็ ค่าข้อมูลที่ต้องใช้ ก็คือข้อมูลตามพาสปอร์ต แล้วก็ที่อยู่ นิดหน่อยก็แค่จังหวัดประเทศอะไรอย่างนี้เบอร์โทร แล้วก็ข้อมูลตามตั๋วเครื่องบินนะครับ ก็มีขาเข้ามีหมายเลขเที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายก่อนเข้าไทย ส่วนขาออกเนี่ยก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะ เขาไม่ได้มีดอกจัน คือมีช่องไว้แต่ว่าไม่ได้บังคับกรอก ใครมีตั๋วขากลับก็กรอกๆไปก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ประเทศอยู่ประเทศไหนในช่วงสองสัปดาห์ก่อนเข้า แค่นี้เองครับ แล้วก็กดปุ๊บโหลดได้ปั๊บ ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น ฟรีนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ระวังเว็บหลอกลวงนะ เพราะว่าไป search ดูแล้วก็จะมีเว็บหลอกลวง หรือคนที่บอกว่าเออต้องเสียค่าใช้จ่ายเก็บเงินเรา อันนี้ไม่ไม่ใช่นะ เว็บทางการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฉะนั้นเรามีลงวิธีการกรอกอะไรไว้หมดแล้วเป็นวิดีโอเลยนะครับ ฉะนั้นดูที่ gonoguide dot com slash tm นะครับ ตามหน้าจอนี้ แต่ถ้าเกิดใครไปทำแล้วทำไม่เป็นจริงๆนะครับ ติดต่อ GoNoGuide ได้นะครับ ก็คือดูลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ